ชัด ศาสนาเป็นเรื่องสูงส่งเป็นคำสอนของศาสดา เอามาเผยแพร่ได้แต่ไม่ใช่เอามาหากินแล้วมาเก็บตังค์ คนละหลายหมื่นหลายแสนเนี่ยในคำพิพากษาเขียนทำนองเนี้ยดังนั้นครูอ้อยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมาย ยกฟ้องมีแค่นี้เองครับ เพราะนั้นนับแต่วันนี้เป็นต้นไปถ้าใครเอาศาสนามาหากินเนี่ยเราก็ไปฟ้องศาลได้เรียกเงินเรียกทองเนี่ยเพราะมีบรรทัดฐานคำพิพากษาคดีครูอ้อยเข็มทิศชีวิตแล้วครับ นะครับ นะครับอันนี้คือการให้ความรู้ที่ปรากฏในคำพิพากษาผมอ่านแล้วครับ และถ้าเอามาหาประโยชน์เก็บเงินเก็บทองก็เหมือนคดีครูอ้อยเลยศาลตัดสินแล้ว นะครับส่วนกรณีเชื่อมจิตจะมีความผิดตามกฎหมายหรือไม่ไม่ใช่หน้าที่ผม นะ เป็นหน้าที่ของศาลที่จะตัดสินเป็นหน้าที่ของตำรวจอะไรต่างๆผมไม่มีหน้าที่แต่ผมมีหน้าที่ให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนเพราะฉะนั้นนับแต่นี้เป็นต้นไปใครเอาศาสนามาหากินมาจัดคอร์สฝึกอบรม มันคือการกระทำที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายซึ่งศาลตัดสินแล้วคดีครูอ้อยเข็มทิศ นะครับ อ่า นะครับชัดเจนนะ ส่วนใครจะชอบใครใครจะเป็นอะไรไม่ใช่หน้าที่ผม ผมมีหน้าที่แค่ให้ความรู้กับประชาชน ทุกเรื่อง นะครับอ่านะ